เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังแตงโมลูกโตๆที่หวานฉ่ำสมบูรณ์แบบเนี่ยมันมีเคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังแตงโมลูกโตๆที่หวานฉ่ำสมบูรณ์แบบเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของโชคหรือมือขึ้นหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับ มันคือวิทยาศาสตร์ เป็นศิลปะที่ผ่านการค้นคว้ามาอย่างดีเลยล่ะครับ วันนี้เราจะมาล้วงลึกถึงเคล็ดลับที่ว่านี้กัน ใช่เลยครับคำถามสำคัญก็คือ อะไรคือความลับที่ว่านั้น อะไรที่ทำให้ผลไม้ลูกหนึ่งหวานฉ่ำโดดเด่นออกมาจากลูกอื่นๆ บอกใบ้ให้นิดนึงครับว่าคำตอบเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์นะ แต่มันก็อาจจะสวนทางกับความเชื่อหรือความรู้สึกของหลาย ๆ คนเลยทีเดียวละครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ วิทยาศาสตร์แห่งความหวาน เรามาดูกันก่อนว่ารากฐานทางวิทยาศาสตร์มันคืออะไร แล้วก็ความท้าทายจริง ๆ ที่ชาวสวนต้องเจอ อุปสรรคที่ขวางไม่ให้ได้แตงโมที่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เชื่อไหมครับว่าปัญหาใหญ่ที่สุดที่คนปลูกแตงโมต้องเจอเนี่ยมันกลับไม่ใช่เรื่องความหวานนะแต่เป็นเรื่องของโครงสร้างของผลแตงโมต่างหากคือก่อนจะไปถึงเรื่องรสชาติเนี่ยต้องทำให้เนื้อข้างในมันสมบูรณ์ ไม่แตกไม่เป็นโพรงซะก่อน ซึ่งนี่แหละครับคือด่านแรกที่ยากที่สุด ไออาการที่ว่าเนี่ยเขามีชื่อเรียกเฉพาะเลยนะครับว่าอาการไส้ล้มหรือ hollow heart มันคือสภาพที่เนื้อข้างในนะครับมีรอยแตก มีโพรงอากาศ ซึ่งสาเหตุหลักๆ เลยก็มาจากการที่รับสารอาหารไม่สมดุล อย่างเช่นได้ไนโตรเจนมากเกินไป ดังนั้นกระบวนการทั้งหมดที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยเป้าหมายสำคัญของมันก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดอาการไส้ล้มนี่แหละครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า การจะสร้างรากฐานที่สมบูรณ์แบบเนี่ยต้องเริ่มจากตรงไหน เพราะว่าความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เริ่มตอนที่แตงโมออกลูกนะ โอ้โห มันเริ่มมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนานมาก ตั้งแต่การเลือกเมล็ดพันธุ์แล้วก็การเตรียมดินเลยครับ นี่คือสูตรดินในอุดมคติเลยครับ เหมือนการปรุงอาหารชั้นเลิศเลยนะ คือทุกอย่างมีเหตุผลของมัน อย่างดินร่วนปนทรายเนี่ยก็เพื่อให้ระบายน้ำได้ดี แล้วก็เอาดินมาผสมกับปุ๋ยหมักใบก้ามปู ทีนี้ส่วนผสมพิเศษก็คือขี้เถ้าแกลบ ตัวนี้จะให้โพแทสเซียมซึ่งสำคัญมาก เพราะมันช่วยให้เนื้อแตงโมมีสีแดงสดน่ากิน แล้วก็เติมเปลือกไข่บดละเอียดเข้าไปอีก เพื่อเสริมแร่ธาตุต่างๆ เรียกว่าเตรียมบ้านที่ดีที่สุดให้รากได้เดินเลยครับ พอเตรียมดินเสร็จก็มาถึงขั้นตอนของเมล็ดพันธุ์ โหจะเห็นเลยว่ามันพิถีพิถันมากนะครับ เริ่มตั้งแต่การคัดเมล็ดที่สมบูรณ์ทางพันธุกรรม แล้วเอาไปแช่ในน้ำอุ่นที่อุณหภูมิต้องเป๊ะๆเลยนะ คือ 50 องศาเซลเซียสนานครึ่งชั่วโมง ยังไม่พอครับ ยังมีการเติมสารสกัดจากว่านหางจระเข้เข้าไปด้วย เพื่อช่วยเร่งให้มันงอกเร็วขึ้น จากนั้นค่อยเอาไปเพาะในที่ร่ม ทุกอย่างคือการประคบประหงมเพื่อให้ได้ต้นอ่อนที่แข็งแรงที่สุดนั่นเองครับ พอต้นอ่อนเริ่มงอกแล้ว ทีนี้ก็เข้าสู่ช่วงของการเติบโตเต็มที่ครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นศิลปะเลยนะ คือการบ่มเพาะเถาของมัน เป็นการจัดการพลังงานทั้งหมดของต้น ต้องทำอย่างระมัดระวังมากๆเลยครับ ในช่วงที่มันกำลังโตเนี่ยแร่ธาตุสำคัญจะมีอยู่ 2 ตัวครับ คือแคลเซียมกับโบรอน แคลเซียมเนี่ยเราจะได้จากน้ำหมักกระดูกปลา หน้าที่ของมันคือทำให้ผนังเซลล์ของแตงโมแข็งแรง ผลจะได้ไม่แตกง่าย ส่วนโบรอนที่มาจากสารสกัดสาหร่ายทะเล ตัวนี้สำคัญมาก ลองนึกภาพตามนะครับ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นพนักงานขนส่งเลย คือคอยลำเลียงน้ำตาลที่ต้นไม้สร้างขึ้น ส่งตรงไปที่ผลแตงโมโดยเฉพาะเลยครับ และนี่คือขั้นตอนที่อาจจะดูใจร้ายหน่อยนะครับ แต่สำคัญมาก คือเมื่อต้นแตงโมเริ่มออกผลหลาย ๆ ลูกเนี่ย เราต้องเลือกครับ เลือกลูกที่ดูสมบูรณ์ที่สุด แข็งแรงที่สุดไว้แค่1หรือ 2 ผลต่อต้นเท่านั้น ที่เหลือต้องตัดทิ้งไป ทำไมล่ะ ก็เพื่อบังคับให้ต้นไม้เอาสารอาหารเอาพลังงานทั้งหมดที่มันมี ทุ่มเทไปกับสร้างผลงานชิ้นเอกแค่ไม่กี่ชิ้นนี้ให้ดีที่สุดไงครับ เป็นการเลือกคุณภาพแทนปริมาณ แต่ไม่ว่าเราจะเตรียมการทางวิทยาศาสตร์มาดีแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องพึ่งพากลไกของธรรมชาติอยู่ดีครับ โดยเฉพาะเรื่องการผสมเกสร มันมีช่วงเวลาทองของมันอยู่นะครับ คือช่วง 7 โมงเช้าถึง 10 โมง เป็นช่วงที่ดอกไม้พร้อมที่สุด และแน่นอนว่างานนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่มีฮีโร่ตัวจิ๋วอย่างพวกผึ้งมาช่วยทำงานครับ โอเคครับ ตอนนี้แหละเรากำลังจะเข้าสู่ส่วนที่เป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องทั้งหมด เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดและน่าจะเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยด้วย มันคือเคล็ดลับที่จะยกระดับแตงโมธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นแตงโมระดับตำนานเลยครับ คำถามมันก็คือ เป็นไปได้ยังไงที่เราจะทำให้ผลไม้ดีขึ้น ด้วยการงดหรือจำกัดสิ่งที่จำเป็นต่อการเติบโตของมัน มันฟังดูขัดขัดกับความรู้สึกใช่ไหมครับ ให้ของน้อยลงแต่ผลลัพธ์กลับดีขึ้นเนี่ยนะ และนี่คือคำตอบครับ เทคนิคนี้เรียกว่าความเครียดที่ถูกควบคุมหรือ control stress หลักการของมันก็คือ เราจงใจจำกัดการให้น้ำเพื่อหลอกให้ต้นไม้ รู้สึกว่าเฮ้ยกำลังจะเกิดภัยแล้งนะกำลังจะตายแล้วนะ พอต้นไม้เข้าสู่โหมดเอาตัวรอดปุ๊บ สัญชาตญาณของมันจะสั่งให้หยุดการเติบโตของเถาของใบ แล้วรีบส่งน้ำตาลและสารอาหารทั้งหมดที่สะสมมาพุ่งตรงไปที่ผลทันที เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อให้เมล็ดในผลสมบูรณ์ที่สุดจะได้ขยายพันธุ์ต่อไปได้ มันคือการเปลี่ยนทิศทางพลังงานทั้งหมดจากเถามาสู่ความหวานของผลนั่นเองครับ แล้วช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการทำเทคนิคนี้ก็คือช่วง 7-10 วันสุดท้ายก่อนเก็บเกี่ยวพอดี แค่ช่วงเวลาสั้นๆ แค่นี้แหละครับ แต่สามารถสร้างความแตกต่างได้แบบมหาศาลเลย คำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องเริ่มตอนไหน โชคดีที่ธรรมชาติเขามีสัญญาณบอกครับ ให้เราสังเกตที่มือจับหรือไอ้หนวดเล็ก ๆ ที่อยู่ใกล้ ๆ กับขั้วของลูกแตงโม พอไอ้เจ้าหนวดเส้นนี้มันเริ่มเหี่ยวแห้ง แล้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล นั่นแหละครับ คือสัญญาณจากต้นไม้ว่า เอาละเริ่มงดน้ำได้เลย ผลลัพธ์ที่ได้มันต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ ถ้าเรายังรดน้ำไปเรื่อยๆ ตามปกติ เถามันก็จะโตต่อไป แต่รสชาติของแตงโมก็จะเจือจาง เนื้อจะออกฉ่ำน้ำ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราใช้เทคนิคควบคุมความเครียด พลังงานทั้งหมดจะถูกส่งไปที่ผลทำให้รสชาติเข้มข้นขึ้นมาก เนื้อจะแน่นกรอบ และที่สำคัญคือค่าความหวาน หรือที่เขาเรียกกันทางวิทยาศาสตร์ว่าค่า Brix มันจะสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ หลังจากที่บ่มเพาะดูแลกันมาอย่างดี ในที่สุดก็มาถึงช่วงเวลาที่รอคอยครับ นั่นคือการเก็บเกี่ยว แต่ก่อนจะตัดออกมาเราต้องอ่านสัญญาณจากธรรมชาติให้ออกก่อนว่า แตงโมลูกนี้มันสมบูรณ์แบบพร้อมแล้วจริง ๆ วิธีการเช็คเนี่ยต้องใช้ประสาทสัมผัสหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยคือการฟังเสียง ลองเคาะดู ถ้าเสียงมันทุ้มๆ แน่ๆ เหมือนเราเคาะหน้าอกตัวเองแบบตึ๊บตึ๊บ อันนี้ใช้ได้ ต่อมาก็ดูที่ก้นของลูก ตรงส่วนที่มันวางอยู่บนดิน มันควรจะมีรอยเป็นสีเหลืองๆ นวลๆ แล้วก็ลองยกดูครับ มันต้องรู้สึกหนักกว่าขนาดที่เห็น และสุดท้ายดูลายที่เปลือกต้องคมชัด นี่คือการผสมผสานทั้งวิทยาศาสตร์และภูมิปัญญาชาวบ้านของแท้เลยครับ และนี่คือตัวเลขเป้าหมายสุดท้ายครับ 14 Brix ค่า Brix อย่างที่บอกไปคือหน่วยวัดความหวานทางวิทยาศาสตร์ การที่ทำได้ถึงระดับ 14 เนี่ย ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันเลยว่า นี่คือแตงโมระดับพรีเมียม ที่หวานฉ่ำแบบสุดๆ แล้วจริงๆ สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็บอกเราว่า การจะได้มาซึ่งแตงโมที่สมบูรณ์แบบสักลูกเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยเลยแม้แต่น้อย แต่มันเกิดจากการทำความเข้าใจ และการจัดการกลไกของธรรมชาติอย่างแม่นยำ ทั้งเรื่องสารอาหาร จังหวะเวลา และที่สำคัญที่สุด มันแสดงให้เราเห็นบทเรียนที่น่าทึ่งมากว่า บางครั้งการสร้างสภาวะที่ลำบากหรือเครียดให้อะไรบางอย่างอย่างถูกที่ถูกเวลา กลับสามารถสร้างผลลัพธ์ที่หวานฉ่ำที่สุดได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยแหละครับ